เกือบเกือบเจ็ดโมงเช้านะครับ <coughs> ที่สะหวันนะเขตนะครับโอ้เสียงก็แหบๆจะไปหาอะไรกินแคมของนะครับ โอ้มันเหมือนกับ มันมีลมหนาวมาแล้วเหรอเนี่ย จะเข้ากันยานี้ลมหนาวมาแล้วเนี่ย <laughs> ลมหนาวมาเมื่อไร ใจฉันคง เงียบเหงา เอ๊ะ ลองถูกหรือเปล่าเนี่ย ถ่ายมุมนี้บ่อยเหลือเกินนะครับ ไกสอนพรหมวิหาร ถนนสุขาวดี เป็นเมืองใหญ่แต่ไม่แออัดนะครับเพราะว่ามันพื้นที่มันกว้างขวางมากเลยนะครับ ประชากรอยู่เยอะนะครับ นครไกรสอนพรหมวิหารนะฮะ เมืองใหญ่ลำดับที่สองของประเทศลาวนะครับ หัวเมืองใหญ่ๆของประเทศลาวก็จะเป็นนี่แหละครับ ถัดจากนี้ก็จะเป็นปากเซนะฮะ โพนสวรรค์หลวงพระบางเมืองไซแค่นี้แหละครับ นอกนั้นตัวแขวงก็จะเป็นเมืองเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่ โอ้อากาศเย็นๆนะเจ็ดโมงเช้าแล้วจะเจ็ดโมงเช้าแล้วอากาศเย็นๆนะครับ ยามเช้าๆคนก็มาเดินออกกำลังกายนะครับบริเวณอนุสาวรีย์ท่านหนูฮัก ภูมิสวรรค์นะครับอดีตประธานประเทศลาว สาวน้อยมากับ มากับตู้แล้วมากับพ่อตู้แน่นอน เฮือนพักเมฆสวรรค์ ผมไม่เคยมาพักแคมของสักทีหนึ่งแล้วนะมาสวรรค์เนี่ย คือพอมีรถจักรเนี่ยก็ได้เลาะนะครับ เลาะนี่เลาะนั่นเลาะโน่นโอ้โห บางทีไปกินข้าวไกลมากจากที่พักนะโน่นหกเจ็ดหลักโน่นนะครับ เลยทำให้รู้ว่า นครไกรสอนพรหมวิหารเนี่ยมันเป็นหัวเมืองใหญ่ ใหญ่จริงๆนะครับ แต่มันไม่ได้คึกคักเหมือนกับปากเซนะอันนี้ผมก็พูดบ่อยนะครับ ตกลงแม่กับลูกหรือพี่สาวเนี่ย คือผมผมผมคิดว่าปากเซนี่เขาเป็นเมืองที่เมืองเศรษฐกิจที่ คึกคักนะมันได้ท่องเที่ยวด้วย นะฮะ นักท่องเที่ยวนี้เขาไปเยอะนะครับปากเซ ไปเที่ยวแขวงจำปาสักนะครับ ทางสะหวันนะเขตเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ภาคการท่องเที่ยวนี่ยัง ไม่ได้ฮะ แต่ก็เงียบๆนะผมว่าเหมาะสำหรับพวกมาพัก long stay นะ พวกมาอยู่ระยะยาวล่ะพวกต่างชาติอยู่ระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเห็น ต่างชาติอยู่แบบ อยู่แบบแมนชั่นอยู่อพาร์ตเมนต์ กลางกลางเมืองนี่ก็พอสมควรนะ มีอพาร์ตเมนต์ดีๆอยู่พอสมควรนะครับ แคมของ แถวด่านนะครับ มีคาเฟ่อเมซอนกำลังจะเปิดนะครับ กำลังจะเปิดนี่นะฮะเนี่ย เป็นแบบนอกปั๊มนะครับน่าจะสาขาเดียวนี่แหละของแขวงสะหวันนะเขตนะครับนี่ ใกล้แล้วล่ะครับ โรงแรมแสนสบาย ใหม่ เดี๋ยวค่อยวนกลับมาครับ ไปต่อหน่อยหนึ่ง โซนนี้ก็คือคักจอมยามแรงๆนะ ย่านราตรีนะครับ ย่านเมืองเก่านะครับ จะเงียบเหงามากเลยร้านค้าปิดตัวเยอะครับเมืองเก่าเนี่ย บางทีมันจัดถนนเป็นวันเวย์ไงครับมันก็เลยแบบ ผมว่ามันมันก็เลยทำให้ ส่งผลให้ร้านค้าต่างๆปิดตัวไปเยอะนะครับ โอ้ยามเช้าเช้าอากาศเย็นสบายครับ เขากำลังทำต่อไปอีกนะฮะทำ ต่อไปอีกนะครับ ยาวไป อีก ผมส่อง Google ดูนี่อีกประมาณสักสองกิโลได้หรือเปล่าเนาะนะฮะ กิโลหนึ่งนี่แหละครับกิโลสองกิโลนี่แหละครับไปถึงโฮงหมอนะโฮงหมอแขวงนั่นนะครับ บรรยากาศแคมของนะครับ ยามเช้าเช้า เจ็ดนาฬิกานะครับ เจ็ดโมงเช้านี่นะครับ น้ำโขงก็ขึ้นเยอะนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือเมืองมุกดาหาร คือมุกดาหารเนี่ยเขาจะมีโรงแรมที่แบบ ใหญ่ๆเยอะนะครับ โรงแรมดีๆเยอะเลยนะครับ แต่เขาสร้างมานานแล้วล่ะครับ มารองรับสะพานแห่งที่สองนี่แหละนะครับ นะฮะ ก็ แต่ทุกวันนี้ทางฝั่งนี้ก็มีโรงแรมดีๆเยอะนะครับ เอ๊ะเหมือนจะมีฝนหรือเปล่าทางโน้น ทางฝั่งโน้นเนี่ย ยามเช้าๆคนก็มาออกกำลังกายกันนะครับ ตรงลานพญานาคตรง ถนน ริมเขื่อนนี่นะครับ ริมแม่น้ำโขงนี่นะครับ คนก็มาออกกำลังกายเยอะเหมือนกันนะครับ ปั่นจักรยานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่แบบ ชมวิวนะครับ หนุ่มสาวก็มานั่งจีบกัน <laughs> ตรงนี้นะครับ ก็อากาศดีนะวันนี้ยามเช้าๆนะครับ น้ำโขงก็ขึ้นเยอะนะครับ ขึ้นสูงนะครับ ผมใช้คำว่าขึ้นเยอะนี่ใช้ไม่ได้นะต้องใช้ว่า ขึ้นสูง ออกกำลังกายกันนะครับ ถือว่าโอเคนะ เหมือนฝนจะตกด้วยหรือเปล่าเนี่ย นี่นะครับ เพื่อนก็จะทำต่อไปอีกนะครับ กิโลกว่าๆได้หรือเปล่านะครับ ก็คือทำกันเจือนนั่นแหละนะครับ ทำกันเจือนแล้วก็ถมเขาก็จะถม ออกมาประมาณสัก สี่สิบเมตรได้นะครับ ข้างหน้าจริงๆมันเป็นดอนนะฮะเนี่ยดอนกลางแม่น้ำโขงนะครับ แต่น้ำมันท่วมดอนแล้วนะครับ ดอนในแม่น้ำโขงนี่ก็เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะการทับถมของดินตะกอนนะครับก็เกิดเป็นดอนเป็นเกาะนะครับ บางเกาะนี้แบบโอ้สร้างเมืองได้เลยนะครับ ยาวเป็นสิบกิโลนะฮะ แต่เกาะแบบนั้นดอนแบบนั้นมันบางทีมันไม่ใช่เกิดจากการทับถมนะมันเป็นแบบทางน้ำมันเปลี่ยนทางอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยเกิดดอนกลางกลางแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ภูมโนรมหรือวะ นะครับ โอ้อากาศสีเย็นๆเด้ออากาศสีเย็นๆครับ มาหาอะไรกินก่อน เนี่ยอยู่ตรงนี้ตรงด่านเนี่ยนะครับ แคมของจะมีแฮน แวะพักเพื่อนว่า
เลยสบายดีสบายดี แวะได้เด้อ
มีอาหารเช้าเนาะ
แม่นข้าวจี่
มีอย่างแน่ล่ะ
มีจ้ะมีข้าวจี่ซีใหม่ไข่ดาวแล้วกันโปรโมทแต้มเอง
บ่
<laughs> ข้าวจี่ซีใหม่ไข่ดาวเชิดไข่กระทะ
ไข่กระทะ
วัวค่ะ
สเต็กซินงัว
แม่น
สเต็กซินงัว
จะมีเซ็ตเก้าพันเซ็ตสามสิบจ้า
เอาเอาสเต็กซินงัวมาเอาเอาสามสิบอืม
โอเค
กับอันกาแฟนมเย็น
โอเคกาแฟน้ำเย็นหนึ่ง
บรรยากาศยามเช้านะครับ เบิ่งผู้สาวน้อยปั่นรถถีบ วนไปวนมาเนี่ยแหละครับ เป็นสเต็กชิ้นงัวนะครับอาหารเช้านะครับ
แซ่บได้ลูก
เอาอะไรคะ
อากาศเย็นสบายนะครับวันนี้
สิหมายสิหมายปาเต้บ่หรือสิหมายทำสิหมายไข่ล่ะวะ ก้อนบ่ลูก สิหมายกับไข่ ต้องฝากก่อน บวงเอาไปเลยลูก
ยัง
บวง
ยังยัง
กินอาหารเช้าก่อนนะครับแล้วก็เนี่ยข้าวจี่
อนุญาตนะคะ
อ้าวบ่สบายบ่ลูก เขาอันเขาจากอันนั้นซื้อกวดบางไทยมัน
ฝนมันมาแล้วนะฮะเนี่ย ครัวสวรรค์พาสุขกาเฟ ส่วนเมืองเก่านะครับตึกร้างมันจะเยอะเพราะว่า ผมว่ามันเป็นเพราะว่าวันเวนั่นแหละครับมัน คนมายากไปยากอ่ะถ้าเป็นวันเวนะถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับ เพื่อนให้เช่า Yellow Kitchen เมฆฝนมาแล้วครับ กลับที่พักครับ เห็นไหมพอมันเป็นสองเลสอง สองเวนะครับ two way นะครับ เลนสวนกันได้เนี่ยร้านค้ามันก็จะ คึกคักเลยครับ เฮ้ย ดอลลี่คาเฟ่ อันนี้มันเป็นเพียงเส้นหนึ่งนั่นเองนะครับ ถนนอะไรนะเนี่ยผมก็ ต้องขออภัยนะครับไม่รู้ชื่อถนนนะ นะครับพอมันเป็น two way นะครับไม่ใช่ one way มันร้านค้ามันก็จะคึกคักแบบนี้แหละครับ ข้าวเปียกปูปากเซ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  โอ้นี่เฮือนเก่างามเลยเนี่ย โอ้เฮือนหลังนี้ผมเคยเห็นครับ ใครเนาะเป็นเจ้าของในอดีตเนาะงามเลย สบายดีมาร์ท บ้านสุนันทานะครับ มีห้องว่างให้เช่า โอ้นี่เพิ่งสร้างใหม่ๆแล้วเนี่ย อยากขายเสื้อผ้า ร้านเสริมสวยได้เลยเนี่ยตรงเนี้ย ธนาคารพงสวรรค์สาขาสะหวันนะเขต ธนาคารเขียว <laughs> แก้งกอกสวรรค์ แก้งกอกจำพร โอ้ฝนจะมาแล้วครับ ได้อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ มันจะรอดพ้นจากการถูก ฝน เปียกฝนหรือเปล่าเนี่ย สาวน้อยนี่ยังขายไก่ทอดอยู่ อุ้ย